หมอผีทมิฬไปไหนพ่อ
ไม่รู้เหมือนกัน ตามไปเร็ว
อาคี
คุณปัตตภีผมมาช่วยแล้วครับ
ถอยก่อน เฮ้ย หมอผีมันหนีไปแล้วเร็ว ไอ้หมอผี
มึงคิดหรือว่าจะทำอะไรกูได้
เป็นอะไรอ่ะนัทชา นัทชา นัทชา ออกห่างก่อนดีกว่า
ไอ้หมอผี อัคคี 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 อัคคี
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เธอหายแล้ว นาตาชา เธอโดนผีสิงนะ ผีสิง นี่หายแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นอะไรนี่ กลับเต็นท์กัน ทางนี้